สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับพระพรด้วยกัน พระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันพุธที่ 19 ตุลาคม 2022 ครับ พวกยิววางอุบายจะฆ่าเปาโลแต่ล่วงรู้ถึงท่าน กิจการบทที่ 23 ข้อ 12 ถึงข้อ 22 ครับขอฟังพระวจนะคำของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจนะครับ พอเวลาเช้าพวกยิวออกอุบายและสาบานกันว่าจะไม่กินและไม่ดื่มอะไรจนกว่าจะฆ่าเปาโลได้ คนที่ร่วมกันปองร้ายนั้นมีมากกว่า 40 คน คนเหล่านั้นจึงไปหาพวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกผู้อาวุโสกล่าวว่า เราสาบานมั่นคงว่าจะไม่รับประทานอาหารจนกว่าจะได้ฆ่าเปาโล เพราะฉะนั้นบัดนี้ขอให้ท่านกับสมาชิกสภาบอกนายพันว่าขอให้นำตัวเปาโลมาหาท่าน โดยอ้างว่าท่านต้องการจะสอบสวนเขาให้ละเอียดยิ่งขึ้น ส่วนเราจะเตรียมพร้อมเพื่อลงมือฆ่าเขาก่อนที่เขาจะมาถึง แต่บุตรชายของน้องสาวเปาโลได้ยิน เรื่องการซุ่มทำร้ายนั้น จึงเข้ามาบอกให้เปาโลทราบในกรมทหาร เปาโลจึงเรียกนายร้อยคนหนึ่งมากล่าวว่าขอช่วยพาชายหนุ่มคนนี้ไปหานายพันด้วยเพราะเขามีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบ นายร้อยจึงรับตัวชายหนุ่มคนนั้นไปหานายพันแล้วกล่าวกับท่านว่า นักโทษเปาโลเรียกหาข้าพเจ้าและขอให้พาชายหนุ่มคนนี้มาหาท่าน เพราะเขามีเรื่องแจ้งให้ท่านทราบ นายพันจึงจูงมือชายคนนั้นไปตามลำพังแล้วถามว่า เจ้าจะแจ้งความอะไรกับเรา เขาจึงตอบว่าพวกยิวตกลงกันที่จะขอให้ท่านพาเปาโลลงไปยังสภาในวันพรุ่งนี้ ทำเหมือนว่าจะไต่สวนเรื่องเขาให้ละเอียดยิ่งกว่าเก่า แต่ขออย่าฟังเพราะว่าพวกเขาซึ่งมีมากกว่า40คนจะคอยซุ่มทำร้ายเปาโลและสาบานตัวว่าจะไม่กินหรือดื่มอะไรจนกว่าจะได้ฆ่าเปาโล เวลานี้พวกเขาเตรียมพร้อมแล้วและกำลังคอยคำอนุญาตจากท่าน นายพันจึงให้ชายหนุ่มคนนั้นไปกำชับว่าอย่าบอกใครว่าเจ้ามาแจ้งเรื่องนี้กับข้า <coughs> ขอพระเจ้าทรงอวยพรพระวจนะคำของพระองค์นะครับพี่น้องครับ พระคำให้ชีวิตครั้งที่แล้วเนี่ย ในสภาของพวกยิวนะครับอาจารย์เปาโลพูด ว่าต่อพระพักตร์พระเจ้าท่านประพฤติตามมโนธรรมที่ดี มหาปุโรหิตจึงสั่งให้ตบปากอาจารย์เปาโลจึงแย้งกลับแรงที่สั่งตบท่านอย่างไม่ยุติธรรม แต่เมื่อรู้ว่าเป็นมหาปุโรหิตท่านก็หยุดพูด อาจารย์เปาโลเห็นสภามีฟาริสีและสะดูสีท่านจึงพูดขึ้นเกี่ยวกับคดีเพราะท่านเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นจากตาย ทั้งสองพวกจึงโต้แย้งกันจนสภาวุ่นวายนายพันกลัวว่า เปาโลจะถูก ทำร้าย พระเจ้าทรงตรัสบอกเปาโลในคืนวันนั้นว่าจงมีใจกล้าเพราะจะเป็นพยานทั้งที่ กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็จะเป็นพยานที่กรุงโรมด้วย พี่น้องครับพระคำให้ชีวิต วันนี้ พอเช้าวันรุ่งขึ้นพวกยิวก็เลยมาปรึกษากันวางอุบายจะลอบฆ่าอาจารย์เปาโล ให้พวกมหาปุโรหิตขอนายพันพาเปาโลมาที่สภาอีกครั้งหนึ่ง พวกเขา40 กว่าคนจะลอบฆ่า ก่อนที่จะมาถึงสภาโดยสาบานมั่นคงว่าจะไม่กินอะไรจนกว่าจะฆ่าเปาโลได้แต่บุตรชายของน้องสาวเปาโลรู้เรื่องเข้าจึงไปบอกอาจารย์เปาโลท่านจึงขอนายร้อยพาหลานไปพบนายพันเมื่อเรียนท่านแล้วท่านบอกว่าอย่าบอกใครให้รู้เรื่องนี้แล้วให้เขากลับไป ประการที่หนึ่งครับวันนี้พวกยิวออกอุบายครับที่จะฆ่าอาจารย์เปาโล เช้าวันรุ่งขึ้นพวกยิวก็ถกกันและวางแผนจะฆ่า อาจารย์เปาโลพวกเขามีกัน40กว่าคนได้สาบานว่าจะไม่กินไม่ดื่มอะไรจนกว่าจะฆ่าเปาโลได้ พี่น้องครับเราจะเห็นลักษณะของพวกหัวรุนแรงพวกเขาคงเสียดาย ที่ไม่ได้วางแผนการไว้ก่อนทำให้อาจารย์เปาโลหลุดรอดไปได้แต่เวลานี้วางแผนไว้อย่างดีแล้วจึงไปแจ้งแก่พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้อาวุโสว่าพวกเขามีจุดประสงค์และวางแผนไว้แล้วดังนั้นขอท่านกับสมาชิกสภาบอกนายพันว่าขอให้นำตัวเปาโลมาหาท่านโดยอ้างว่าท่านต้องการจะสอบสวนเขาให้ละเอียดยิ่งขึ้น ส่วน เราจะเตรียมพร้อมเพื่อลงมือฆ่าเขาก่อนที่เขาจะมาถึงสภา แผนการนี้ทำทีเป็นการช่วยนายพันเพื่อหาสาเหตุที่ฝูงชนยิวได้ก่อจลาจล ดังนั้นนายพันก็จะไม่ได้เตรียมทหารป้องกันแน่นหนานัก และพวกเขามีกันถึง40กว่าคนที่ยอมสละชีวิตเพื่อเห็นแก่พระเจ้ากำจัดคนชั่วที่ทำให้คนยิวและคนต่างชาติที่ถือพระเจ้าในต่างแดนหันไปเชื่อพระเยซูกันมาก และธรรมบัญญัติกับธรรมเนียมปฏิบัติของพวกยิวนั้นก็ขาดความ เข้มข้นในการดำเนินชีวิตไป พวกเขาจะลอบฆ่าระหว่างการเดินทางมาสภายิวเหมือนพวกหัวหน้าผู้นำยิวไม่ได้รู้เรื่องนี้ แต่พี่น้องครับเราเห็นครับพระเจ้าทรงให้แผนการนี้ล่วงรู้ไปถึงหู ของลูกชายของน้องสาวอาจารย์เปาโลแผนการนี้ก็เสียหายไป พี่น้องครับน่าตกใจทีเดียวนะครับที่พวกปุโรหิตระดับหัวหน้าผู้สอนธรรมบัญญัติและผู้นำประเทศยิวยอมรับแผนการร้ายนี้และเห็นชอบร่วมมือด้วยโดยไม่คิดถึงผลเสียและดูหมิ่น ทหารโรมว่าจะไม่สามารถสืบสาวเรื่องราวหาความจริงได้หากพวกเขาลงมือทำเช่นนี้ พี่น้องครับและหากการลอบฆ่าครั้งนี้มีทหารโรมเป็นอะไรไป โรมเองอาจจะไม่ยอมให้จบลงง่ายๆผู้ว่าการเมืองที่ดูแลเยรูซาเล็มก็ต้องเข้ามาจัดการซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาบานปลายใหญ่โตต่อไปได้ ซึ่งนี่อาจแสดงให้เราเห็นครับว่าความผิดของอาจารย์เปาโลนั้นร้ายแรงมากในสายตาของพวกยิว แต่ไม่สมควรต้องถึงตายในสายตาของทหารโรมัน และเพื่อปกป้องคนสัญชาติโรมันด้วย หากนายพันรู้ความจริงในภายหลังก็จะกลายเป็นประเด็นไม่ไว้ใจพวกผู้นำยิวเหล่านี้อีก เหล่านี้ได้นะครับอีกสิ่งหนึ่งก็คือเขาไม่ได้หันกลับมามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าคนยิวเองมีข้อผิดพลาดอย่างไรไม่ได้สอบสวนในส่วนของตนและข้อกล่าวหาต่ออาจารย์เปาโลนั้นถูกต้องและเหมาะสมเพียงไรครับ หากกระทบต่อพวกยิวจริงก็น่าจะพูดคุยกับคริสตจักรเยรูซาเล็มและหาทางออกได้แต่พวกเขาเลือกทำตามใจแม้จะทำสิ่งที่ผิดบาปจึงไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง พี่น้องครับ เราจะทำอะไรถวายพระเจ้าด้วยความบาปได้อย่างไร ช่างเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่คนระดับนี้คิดไม่ถึง ประการที่สองครับหลานของอาจารย์เปาโลได้ยินเรื่องนี้เข้า พระเจ้าเองทรงโปรดให้แผนการนี้ล่วงรู้ถึงลูกชายของน้องสาวอาจารย์เปาโลเขาจึงเข้าไปบอกเรื่องนี้ให้อาจารย์เปาโลทราบและเมื่อนายพันทราบเรื่องนี้ก็บอกให้ชายหนุ่มเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับแล้วก็ให้เขากลับไป นายพันเมื่อทราบก็ทำอย่างมืออาชีพครับเก็บปัญหานั้นมาหาทางแก้ไขไตร่ตรองว่าจะช่วยเปาโลให้ปลอดภัยได้อย่างไรและไม่ให้เกิดความวุ่นวายที่จะบานปลายไปเป็นสงครามในเยรูซาเล็ม และเมื่อท่านไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้วก็วางแผนการแก้ไขได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับซึ่งเราจะได้เรียนรู้ในวันต่อไปขณะเดียวกันครับนี่เป็นฤทธานุภาพของพระเจ้าทรงสัญญาไว้กับอาจารย์เปาโลครับว่าท่านจะปลอดภัยและไปประเทศและไปประกาศที่กรุงโรมได้อย่างแน่นอนสมกับคำในพระคัมภีร์ที่กล่าวไว้ครับว่าดวงความคิดนั้นเป็นของมนุษย์แต่คำตอบของลิ้นมาจากพระเจ้าเท่านั้นโอ้โห ขอให้เราวางใจพระเจ้าเถอะครับพระเจ้าผู้ทรงขับเคลื่อนทุกสิ่งให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์แม้คนจะร้ายและมีแผนการร้ายครับแต่พระเจ้าทรงเคลื่อนบางคนให้ดำเนินการทุกสิ่งให้พระองค์ได้เราจึงรู้ได้ว่ามีคนของพระเจ้าอยู่ในทุกที่ทุกแห่งที่พร้อมช่วยสนับสนุนเราเสมอ ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งนี้นะครับผมมี2คำถามครับพระคำให้ชีวิตวันพุธที่19ตุลาคม 2022 พวกยิววางอุบายจะฆ่าเปาโลแต่ล่วงรู้ถึงอาจารย์เปาโลกิจการบทที่23ข้อ12ถึง22คำถามแรกครับเรารู้ว่าคนยิวนั้นได้รับพรเรื่องสติปัญญาจากพระเจ้าแม้ในปัจจุบันพวกเขาก็ฉลาดและเก่งมากกว่าคนอีกหลายหลายชาตินะครับแต่แผนการร้ายนี้ไม่อาจหลบพ้นสายพระเนตรของพระเจ้าไปได้และฉับพลันแผนนี้ก็ไร้ผลทันที ท่านรู้สึกมั่นใจในการฝากชีวิตของท่านในพระเจ้าอย่างไรครับเมื่อคิดถึงเรื่อง การช่วยอาจารย์เปาโลแบบนี้พี่น้องครับอธิษฐานกับพระเจ้าเสมอๆนะครับ คำถามที่2ครับน่าเสียใจที่พวกผู้นำศาสนาไม่ได้มีความเที่ยงธรรมและมองทางแก้ปัญหาในทางถูกต้องชอบธรรมแต่ยอมลดพระเจ้าลงมาเป็นการลอบฆ่าคนโดยไม่ยำเกรงพระเจ้าคิดผิดที่ว่าทำบาปถวายพระเจ้าก็ได้แผนการของเขาจึงเหลวไป ท่านเองล่ะครับเคยคิดทำบาปเพื่อเห็นแก่พระเจ้าไหมผลเป็นอย่างไรครับท่านพบความจริงอะไรที่สอนใจท่าน ลอง คุยเล่ากันมานะครับ เวลานี้อธิษฐานด้วยกันโอพระบิดาเจ้าข้าเราเห็นสิ่งผิดพลาดที่เกิดขึ้นในท่ามกลางพวกผู้บริหารประเทศของยิวเขา คิดถึงแต่ผลประโยชน์ของเขาคิดถึงแต่วิธีการที่ผิดบาปก็ไม่เป็นไร ทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้โอ้พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยที่พวกข้าทั้งหลายจะระมัดระวังวิถีการดำเนินชีวิตและให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆเรื่องรู้ว่านี่เป็นเรื่องยากแต่ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ข้าพงหลายไว้วางใจและนำทุกปัญหามาอธิษฐานและขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรและก็นำพาเราด้วยเถิดสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องนะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญดำเนินชีวิตทุกอย่างครับ ตัดสินใจลงมือทำทุกอย่างครับด้วยความชอบธรรมยุติธรรมแล้วพระเจ้าจะได้อวยพรสิ่งที่เราตัดสินใจนั้นให้กลายเป็นพระพรจริงๆและสำเร็จผลถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ